ครับสวัสดีครับนักศึกษานะครับ วันนี้เรามาพบกันใน week ที่ 3 นะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาจารย์ได้ นำเสนอเห็นในเรื่องของ การต่อตัวแหล่งจ่ายในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าเรานำ แหล่งจ่ายมาต่ออนุกรมกัน มันก็จะส่งผลให้กับ แรงดัน output ที่จะออกจากตัวแหล่งจ่ายมีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ หรือถ้าเรานำตัวแหล่งจ่ายมา ต่อขนานกัน ตัวแรงดันก็จะมีค่าเท่าเดิมนะครับ แต่สิ่งที่จะส่งผลให้มากขึ้นก็คือ ในส่วนของตัวกระแสนะครับ ก็คือถ้าเราต่อแหล่งจ่ายแบบขนาน ตัวแหล่งจ่ายนั้นจะทนกระแสได้มากขึ้นใช่ไหมครับ เรามาต่อกันใน week ที่ 3 นะครับ ใน week นี้นะครับ อาจารย์จะสอนในเรื่องของ characteristics for series and parallel circuit นะครับ หรือว่าคุณสมบัติของวงจรอนุกรมและวงจรขนานนะครับ ย้อนกลับไปที่ในอาทิตย์ที่ 1 นะครับ ที่อาจารย์ได้บอกว่าการต่อวงจรไฟฟ้านั้นสามารถต่อได้ 2 รูปแบบหรือก็คือวงจรอนุกรม และวงจรขนานใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูว่าคุณสมบัติของทั้งสองวงจรนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์มี keyword ของทั้งสองวงจรที่จะบอกให้นักศึกษาทราบนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยให้นักศึกษาเข้าใจ นิยามการต่อและก็คุณสมบัติของมันมากขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่วงจรอนุกรมนะครับ อาจารย์ให้ keyword มันว่าเป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับ และวงจรขนานนะครับ เป็นวงจรแบ่งกระแสนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาอธิบายให้นักศึกษาเห็นภาพว่า ทำไมเราถึงเรียกวงจรอนุกรมว่าเป็นวงจรแบ่งแรงดัน แล้วทำไมเราถึงเรียกวงจรขนานว่าเป็นวงจรแบ่งกระแสนะครับ เรามาเริ่มกันที่การต่อตัวต้านทานในแบบต่างๆก่อนนะครับ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของการต่อตัวแหล่งจ่ายใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาพูดในส่วนของการต่อตัวภาระโหลดนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นในวงจรกระแสตรงนะครับ อาจารย์จึงพูดในเรื่องของการต่อแค่ ตัวต้านทานนะครับ มันก็จะมี keyword ในการต่อตัวต้านทานของทั้งสองวงจรเหมือนกันนะครับ keyword ของการต่อตัวต้านทานแบบวงจรอนุกรมนั้นนะครับ จะใช้ keyword คำว่า ต่อเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่อยังไงนะครับ อาจารย์มีตัวต้านทาน R1 นะครับ จาก keyword ก็คือต่อเรียงกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับ อาจารย์ก็คือนำตัวต้านทาน R2 ต่อเรียงจากตัวต้านทาน R1 โดยลักษณะการต่อของวงจรอนุกรมนั้นนะครับ จะเป็นหางของตัวต้านทานตัวที่1นะครับ จะต่ออยู่กับหัวของตัวต้านทานตัวที่2นะครับ มันจะต่อเรียงกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทำให้เราได้ลักษณะของวงจรอนุกรม ที่ถ้านักศึกษาเห็นในภาพของอาจารย์นี้นะครับ จะเป็นวงจรอนุกรมที่มีตัวต้านทานทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ ต่อมาวงจรขนานนะครับ keyword ของมันก็คือต่อคร่อมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าต่อคร่อมกันไปเรื่อยๆอย่างไรนะครับ อาจารย์มีตัวต้านทาน R1 อาจารย์เอาตัวต้านทานมาต่อคล่อม นิยามคำว่าต่อคล่อมกันไปเรื่อยๆนั่นก็คือนำหัวของตัวต้านทาน R1 นะครับ ไปต่อกับหัวของตัวต้านทาน R2 และนำท้ายของตัวต้านทาน R1 นะครับ ไปต่อกับท้ายของตัวต้านทาน R2 หรือที่เราเรียกกันว่าหัวต่อหัวหางต่อหางนะครับ ซึ่งในการต่อแบบขนานนั้นก็จะต่อคล่อมกันไปเรื่อยๆในลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเรามาดูในรูปวงจรนี้คือ จะเป็นรูปวงจรของอาจารย์ที่ต่อตัวต้านทาน ทั้งหมด3ตัวในรูปแบบการต่อแบบขนานนะครับ หลังจากที่เราทราบในส่วนของการ ต่อตัวต้านทานไปแล้วนะครับ เรามาดูในคุณสมบัติของอันแรกนะครับ จะเป็นคุณสมบัติของการหาค่าความต้านทานรวมของการต่อในแบบต่างๆนะครับ วงจรอนุกรมนะครับ ค่าความต้านทานรวมของมันนะครับ จะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนวงจรขนานนะครับ ค่าความต้านทานรวมมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก keyword นะครับทำให้อาจารย์สรุปสูตรของ การหาค่าความต้านทานรวมในการต่อแบบ อนุกรมนะครับว่า RT ก็คือค่าความต้านทานรวม จะมีค่าเท่ากับการนำ ค่าความต้านทานทุกตัวในวงจรนะครับ มารวมกันนั่นก็คือ สมมติว่าในวงจรของอาจารย์มีตัวต้านทาน 5 ตัวนะครับ การหาค่าความต้านทานรวมคือนำค่าความต้านทานทั้ง 5 ตัวมาบวกกันนะครับ แต่ในส่วนของวงจรขนานนั้นนะครับ อาจารย์บอกว่า ค่าความต้านทานรวมมันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทำให้เราได้สูตรในการหาค่าความต้านทานรวมในการต่อแบบขนานดังนี้นะครับ ก็คือ 1 ส่วน RT นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน R1 1 ส่วน R2 บวกกันไปเรื่อยๆจนถึงค่าความต้านทานตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นในสูตรของการหาค่าความต้าน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตรในการหาค่าความต้านทานรวมนะครับ แต่ในกรณีที่นักศึกษาไปเจอเป็นวงจรผสมนะครับ นักศึกษาต้องทำการยุบวงจรนะครับ โดยเทคนิคในการยุบวงจรเราก็จะยุบ เราจะดูก่อนว่าตัวต้านทานนั้นต่ออยู่แบบไหนนะครับ อย่างเช่นอาจจะต่ออนุกรมกันก่อนแล้วก็ยุบแบบอนุกรม อาจจะอนุกรมเสร็จปั๊บมาขนานกับตัวต้านทานตัวหน้านะครับ โดยเทคนิคในการยุบค่าความต้านทานนะครับ อาจารย์จะใช้เทคนิคว่า ยุบจากตัวที่อยู่ไกลแหล่งจ่ายมากที่สุดนะครับ เข้ามาหาตัวที่อยู่ใกล้แหล่งจ่ายมากที่สุด โดยในวงจรผสมนั้นจะไม่มีสูตรในการหาค่าความต้านทานแบบตายตัวนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสูตรในการหาค่าความต้านทานรวมนะครับ เรามาทำตัวอย่างโจทย์ในการหาค่าความต้านทานรวมพร้อมกันสักข้อนะครับ ดูจากรูปวงจรในด้านซ้ายนะครับ อาจารย์มีตัวต้านทานทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ซึ่งตัวต้านทานทั้งหมด 5 ตัวนี้ต่อกันอยู่ในรูปแบบของ แบบวงจรอนุกรมใช่ไหมครับ ดังนั้นสูตรในการหาค่าความต้านทานรวมแบบวงจรอนุกรมนั้น เราจะใช้สูตร RT จะมีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 บวก R4 บวก R5 นะครับ หลังจากที่เรารู้สูตรแล้วนะครับเราก็ไปดูว่าค่าความต้านทานแต่ละตัว ในวงจรนี้มีเป็นอย่างไรบ้าง ก็หลังจากที่อาจารย์ไปดูก็คือ ทราบว่า R1 มีค่าเท่ากับ 100 โอห์มนะครับ R2 มีค่าเท่ากับ 50 โอห์ม R3 มีค่าเท่ากับ 150 โอห์ม R4 มีค่าเท่ากับ 200 โอห์มนะครับ แล้วก็ R5 ก็คือตัวสุดท้ายของเราจะมีค่าเท่ากับ 10 โอห์มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ก็เอาค่าที่อาจารย์ไปหามาได้จากในวงจรนะครับ กลับเข้าไปแทนเข้าไปในสูตร ทำให้อาจารย์ได้สมการที่บอกว่า RT หรือค่าความต้านทานรวมมีค่าเท่ากับ 100บวก50บวก150บวก200นะครับ แล้วก็บวก 10 นะครับ สรุปว่าคำตอบของข้อนี้คือค่าความต้านทานรวมของวงจรนี้มีค่าเท่ากับ 510 โอห์มนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติของแรงดันตกคร่อม ตัวต้านทานของการต่อในแบบต่างๆกันนะครับ วงจรอนุกรมนะครับ จาก keyword ตอนแรกที่เราคุยกันก็คือจะเป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับ แล้วก็วงจรขนานนะครับเขาให้ keyword ว่าแรงดันมันเท่ากันทั้งวงจรนะครับ ก็คือในตอนแรกเราบอกว่าวงจรขนานเป็นวงจรแบ่งกระแสนะครับ เขาเลยบอกว่า แรงดันในวงจรขนานนั้นมีค่าเท่ากันทั้งวงจรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมวงจรอนุกรมจึงเกิดการแบ่งแรงดัน และทำไมวงจรขนานจึงเกิดแรงดันเท่ากันทั้งวงจรนะครับ เรามาดูในรูปของฝั่งซ้ายก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นในลักษณะของการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับ สังเกตว่าการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนั้นนะครับ จะมีทิศทางของการไหลของตัวแรงดันไฟฟ้าเป็นไงครับ มีแค่ทิศทางเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ แรงดันไฟฟ้ามันไหลมาจากตัวแหล่งจ่ายนะครับ ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 ซึ่งถ้าอาจารย์เปรียบเทียบเมื่อกี้ตัวต้านทานก็เหมือนตัวตะไคร่น้ำใช่ไหมครับ แล้วไหลจากตัวต้านทาน R1 ไปยังตัวต้านทาน R2 ดังนั้นตัวต้านทาน R2 ตัวนี้ครับ มันจะได้รับแรงดันนะครับ ที่เหลือมาจากตัวต้านทาน R1 แล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีน้ำมันไหลมาจากตัวปั๊มน้ำนะครับ ไหลมาในท่อ มันเจอตะไคร่น้ำก้อนแรกนะครับ ไอตัวตะไคร่น้ำก้อนตัวตะไคร่น้ำตัวนี้จะทำอะไรครับ จะทำหน้าที่ในการ ลดแรงดันน้ำใช่ไหมครับทำให้แรงดันน้ำน้อยลงนะครับ ดังนั้นแรงดันที่มาจ่ายให้กับตัวตะไคร่น้ำก้อนที่2ก็คือตัว R2 ของเราตัวนี้จะเป็นไงครับ จะมีค่าลดลงใช่ไหมครับ ก็คือจะไม่ใช่แรงดันจากตัวแหล่งจ่ายนะครับ แต่เรามาดูในฝั่งของวงจรขนานนะครับ เราสังเกตที่ตัวต้านทาน R1 ครับ เป็นไงครับ มันต่อจากแหล่งจ่ายโดยตรง ไม่ผ่านตัวต้านทานอะไรเลยถูกไหมครับ เช่นเดียวกันครับ R2 มันก็สามารถรับแรงดันจากแหล่งจ่ายได้โดยตรง โดยไม่ผ่านตัวต้านทานตัวใดเลยนะครับ มันจึงส่งผลให้ว่าไอการต่อแบบขนานนั้น มันทำให้แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานทุกตัวครับ จะมีค่าเท่ากับแรงดันจากแหล่งจ่ายนะครับ เราจึงมาสรุปสูตรได้ว่า ในการต่อแบบอนุกรมนั้นนะครับ ถ้าเราหาแรงดันรวมจากในวงจรนะครับ จะมีค่าที่เรานำแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวมาบวกกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าในท่อน้ำหนึ่งท่อนี้นะครับ ถ้าเรานำแรงดันน้ำที่มันถูกลดไปจากไอตัวตะไคร่น้ำก้อนนี้ก้อนนี้มารวมกันทุกก้อน มันก็จะได้ค่าแรงดันที่มาจากตัว ปั๊มน้ำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่านำแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานทุกตัวมารวมกัน ค่าแรงดันที่ได้ก็จะมีค่าแรงดันจากจะมีค่าเท่ากับแรงดันจากแหล่งจ่ายนะครับ ในส่วนของวงจรขนานนั้น พอแรงดันมาเท่ากันทั้งวงจรนะครับ เราจึงสรุปสูตรได้ว่า แรงดันรวมของวงจรของเราก็คือ VT นะครับ จะมีค่าเท่ากับแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเท่ากันหมดทั้งวงจรนะครับ ต่อมานะครับ พอเราทราบคุณสมบัติของแรงดันไฟฟ้าไปแล้ว ตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ในส่วนของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานนะครับ อาจารย์ขอเริ่มที่วงจรขนานก่อน วงจรขนานเรารู้แล้วครับว่า keyword ของมันก็คือวงจรแบ่งกระแสนะครับ มันจึงส่งผลให้วงจรอนุกรมมันกระแสเท่ากันทั้งวงจรนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เรามาดูกันในภาพวงจรฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เป็นไงครับถ้าเราสังเกตในวงจรอนุกรม วงจรอนุกรมมีทิศทางการไหลของกระแสเพียงแค่ทิศทางเดียวนะครับ มันจึงส่งผลให้กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 นะครับ ก็คือกระแส IT นะครับ เช่นเดียวกันครับ กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R2 ตัวนี้ มันก็คือกระแส IT เหมือนกันนะครับ แต่พอเราดูในส่วนของวงจรขนานนะครับ มันมีกระแส IT ไหลมาในทิศทางนี้นะครับ แต่เมื่อมันมาถึงจุดโหนดจุดนี้นะครับ กระแสเป็นไงครับ เกิดการแยกออกเป็น 2 ทิศทางนะครับ ก็คือไหลให้ตัวต้านทาน R1 นะครับ แล้วก็ไหลต่อไปยังตัวต้านทาน R2 และตัวต้านทาน R3 นะครับ เช่นเดียวกันครับ กระแส I2 ตัวนี้พอมันไหลมาถึงจุดโหนดจุดนี้นะครับ มันก็เกิดการแบ่งกระแสเหมือนกันนะครับ แบ่งออกเป็น I3 I4 นะครับ เราจึงบอกว่าในวงจรขนานนั้นมันเป็นวงจรแบ่งกระแสนะครับ ก็คือเกิดการแบ่งกระแสกันภายในวงจรนะครับ แต่วงจรอนุกรมนั้นกระแสจะเท่ากันทั้งวงจรนะครับ ดังนั้นอาจารย์จึงสรุปสูตรได้ว่า IT ของวงจรอนุกรมนะครับ จะมีค่าเท่ากับ I1 บวก I2 I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 ก็คือตัวกระแสมันเท่ากันทั้งวงจรนะครับ แต่ในวงจรขนานนั้นนะครับ ถ้าอาจารย์นำกระแสที่มันเกิดการแบ่งทุกตัวตัวนี้ครับมารวมกันนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ IT นะครับ เราจึงสรุปสูตรได้ว่า IT จะเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 บวกไปเรื่อยๆจนถึงค่าตัวกระแสไฟฟ้าตัวสุดท้ายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปคุณสมบัติของวงจรอนุกรมและวงจรขนานกันนะครับ วงจรอนุกรม keyword ของมันก็คือวงจรแบ่งแรงดันนะครับ ส่วนวงจรขนานก็คือ keyword ของมันจะเป็นวงจรแบ่งกระแสนะครับ แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานของการต่อแบบอนุกรมนั้นนะครับ อาจารย์สรุปเป็นประโยคได้ว่า ผลรวมของแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ จะมีค่าเท่ากับแรงดันจากแหล่งจ่ายนะครับ จึงเขียนเป็นสูตรได้ว่า VT นะครับ จะมีค่าเท่ากับ VR1 บวก VR2 บวก VR3 นะครับ บวกไปเรื่อยๆจนถึงแรงดันตัวต้านทานตัวสุดท้ายในวงจรนะครับ ต่อมานะครับแรงดันตกคร่อมที่ตัวต้านทานของการต่อแบบขนานนะครับอาจารย์สรุปเป็นประโยชน์ได้ว่า แรงดันมันเท่ากันทั้งวงจรนะครับ จึงสรุปเป็นสูตรในการหาค่าแรงดันรวมก็คือ VT นะครับมีค่าเท่ากับ VR1 นะครับเท่ากับ VR2 นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากันทั้งวงจรก็คือจะมีค่าเท่ากับ แรงดันตกคร่อมตัวต้านทานทุกตัวนะครับไม่ว่าวงจรนั้นจะมีตัวต้านทานกี่ตัวนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ คุณสมบัติของวงจรอนุกรมและวงจรขนานในด้านของกระแสไฟฟ้านะครับ เรามาดูกันที่กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานในวงจรอนุกรมนะครับ อาจารย์ก็บอกว่ากระแสมันเท่ากันทั้งวงจรใช่ไหมครับ ก็คือใช้สูตร IT เท่ากับ I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 นะครับ ส่วนวงจรขนานนะครับก็คือสรุปได้ว่า ผลรวมของกระแสไฟฟ้า ที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับถ้าเรานำมารวมกันนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับกระแสรวมหรือว่า IT ในวงจรของเรานะครับ อาจารย์จึงสรุปเป็นสูตรได้ว่า IT นะครับมีค่าเท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 นะครับ นะครับวันนี้นักศึกษาทุกคนก็ได้ทราบในส่วนของ คุณสมบัติของการต่อวงจรไฟฟ้าในส่วนของการต่อแบบอนุกรมแบบขนานนะครับว่ามีคุณสมบัติ ส่งผลให้มีแรงดันตกคร่อมหรือมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวอย่างไรนะครับรวมไปถึงค่าความต้านทานรวมในวงจรด้วยนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับอาจารย์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ